เฮาก็สิขึ้นมาเบิ่งทางบนบ้านเทิงเฮือนอ้ายน้องเฮามื้อนี้เนาะมื้อทำบุญอะเลอสบายเอ้า
อีอาก็ได้มาอยู่ดีแม่อา
ไผถามไผถาม
มาฮอดบุญฮอดทานนะเพื่อน
ไผ ไผไผนะ
อา
ไผถาม
นอกอันหลานครูนั่นแหละ
<laughs>
หลานดอกคูณนั่นแหละ
หยอกอาข่อยพี่น้องเพ้อพี่ทั้งพี่กับอาข่อย ตอนนี้ก็โอ้
เอาแล้วก็ก็ได้
ไอ้น้องเฮาก็สิอยากฮู้ว่าเฮ็ดบุญจักกอง
สามกอง
เฮ็ดบุญสามกองเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีต้นจักหลังเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งต้นไสอ๋อของเจดาวเพิ่นได้หลังหนึ่งอืมมีใบซาวบาท
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามหลัง
ต้นสิบสามหลังบุญสามกองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบุญหาพ่อเฒ่าหมูนหรืออีอาวหมูนเฮาให้เพื่อนมาฮับมาต้อนเอาเด้อให้ลูกให้หลานผู้อยู่ก็อยู่ดีมีแฮง
ว่ากูบ่เฮ็ดนี่บ่แล้วกูก็มีมันใจอยู่อะ
ลูกหลานผู้อยู่ก็อยู่ดีมีแฮงผู้ไปก็ขึ้นสั้นฟ้าเสวยสุขให้เจ้าสุขยิ่งยิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ย
สาธุ
เพิ่นมาหับเอากองบุญกองทานแล้ว
โอ้ทางนี้เฮากะไอทิศเฮาเพิ่นก็มาตรวจ มาตรวจความเรียบร้อยของกองบุญอันใดครบอันใดบ่ครบเป็นอันนั้นแหละนะไอทิศนะอาจารย์เขียวบ่ขาดเลยอย่าอ้ายเฮานะเป็นบุญเป็นทานเพิ่นนี่ล่ะคอยเบิ่งคอย อืมอาศัยเพิ่นผู้เดียวนี่ล่ะอาศัยเพิ่นผู้เดียวนี่แหละอย่าอ้ายเขียวเฮาแต่ก่อนเพิ่นก็บวชประจำอยู่วัดนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นหมดหมดบุญบวชออกมา <laughs> ออกมาเบียด <laughs> ออกมาเบียดแล้ว
ออกมาสร้างโลก
ออกมาสั่งโลกนะเออเออโอเค
บ่ได้เบียดได้บ่ได้เบียดไผได้
โอเคไอ้บ่ได้เบียดไผนะออกมาสั่งครอบสั่งครัวอันนี้ก็คล้องพี่น้องเอ้ยโอ้บักกล้วยพี่น้องเอ้ยกล้วยเพิ่นก็มาตรวจเบิ่งกองบุญแต่ละกองของครบอยู่บ่มีอันใดที่บ่ขาดมันขาดมันเขินอันใดเพิ่นก็สิอันบอกทางเจ้าภาพว่าเอออันนี้บ่ครบเด้ออันนี้ต้องใส่อันนี้เด้อเพิ่นก็สิบอกเพิ่นก็สิแนะนำเนาะตามนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยโอเคอ๋อนั่นอาข่อยพี่น้องข่อยก็ลืมทักอาข่อยข่อยก็หยอกลาไปเมื่อกี้เราอุตส่าห์บอกว่าอีอาข่อยก็มาอาก็ได้มารอบนี้เพิ่นเล่าเนี่ยข่อยก็เลยหยอกเพิ่นแม่นไผอานี่แหละไผถาม <laughs> โอเคโอเคก็มีโอ้ทางนั้นก็ยายเอ้ยหลงเฮาแล้วก็ยายเสียงเฮาแล้วก็น้าสาวหลาเฮาอืมอ่านอนเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแล้วก็หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนอืมโอเค